สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้นะครับ มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มีหลายท่านสอบถามเข้ามาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ แล้วก็มีหลายคอมเมนต์บอกว่าอาจารย์ ต่อเจ้า Ammoon AM-6R ไปใส่โทรศัพท์ ให้ดูชัดๆอีกสักรอบหน่อยครับ ว่าต่อด้วยสายสัญญาณแบบไหนแล้วไปอัดในรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือว่าวิดีโอในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ คลิปนี้เอาสั้นๆง่าย ๆเลยนะครับ ผมเจาะประเด็นตรงที่ ต่อสายสัญญาณ ต่างๆ ใส่ Ammoon AM-6R มาใส่โทรศัพท์และทำการ record ไม่ว่าจะเป็นอัดเสียงอัดภาพอัดวิดีโอนะครับผม คลิปนี้ผมพูดตรงๆเข้ากับไมค์ที่ติดหัวกล้อง Lumix FZ 300 Panasonic ของผมตรงๆเลยนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับสัญญาณเสียงที่ได้จากมิกเซอร์นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการต่อเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเสียงจะไม่100%เหมือนตอนต่อเข้ากับมิกเซอร์นะครับ เสียงสดๆไปยังกล้อง Lumix FZ 300 Panasonic ผมเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ ก็ต่อสายสัญญาณ ที่เป็นสายไฟนะครับของเจ้ามิกเซอร์ตัวนี้นะครับ ที่ด้านหลังอย่างนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับผม ตัวนี้มันกินไฟ 5 โวลต์นะครับสำหรับมิกเซอร์ตัวนี้ ซึ่งสายของมันมาเป็นหัวแบบ USB ท่านก็สามารถเสียบใส่ power bank ได้นะครับผม ถ้าเกิดท่านไม่เสียบใส่ power bank ก็เสียบใส่หัวอะแดปเตอร์ได้นะครับ นี่ครับคลิปนี้ผมจะใส่เป็นหัวอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งมาจากโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ แล้วก็เสียบ USB ตัวนี้ใส่กับอะแดปเตอร์ นะครับ ก็ไปเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ เสียบเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการ on power ครับตรงนี้ครับผมกดเลยครับ on power ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ ลำดับต่อมาครับ ผมมีสายเป็นสายเขาเรียกว่าสายแจ็ค RCA นะครับ ยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่กำหนดขนาดแล้วแต่ขนาดนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ1เมตร20นะครับสำหรับความยาวนะครับ ส่วนแจ็คด้านนี้นะครับเป็นแจ็ค phone 3.5 มิลนะครับ เป็นแบบ TRS ครับผมคือ 2 ขีดดำครับ 1 ขีดดำ 2 ขีดดำและมี 3 ป้องทองหรือว่า 3 ป้องเงินนะครับ นี่ครับผม 2 ขีดดำ3 ป้องเงิน หรือว่าบางรุ่นจะเป็น 3 ป้องทองนี่ครับสีทองหรือว่าสีเงินแล้วแต่ยี่ห้อนะครับผมเขาเรียกว่า แจ็ค phone 3.5 มิลแบบ TRS 2 ขีดดำ3 ป้องทองครับ ส่วนอีกฝั่งนะครับก็จะเป็น แจ็ค RCA แบบนี้นะครับ ส่วนมากที่พบเห็นกันอยู่ก็จะเป็นหัวดำแดง หัวแดงขาวนะครับ ส่วนของผมจะเป็นสีออกแปลกๆหน่อยไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ซื้อจากอมรนะครับผมสำหรับสายนี้นะครับอ๋อลืมไปครับสำหรับมิกเซอร์ Ammoon AM-6R ผมสั่งจาก Lazada นะครับก็ search ดูได้เลยนะครับ มีหลายเจ้าอยู่ 2-3 เจ้าอยู่ทีเดียวนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะใช้สายแจ็ค RCA ตัวนี้นะครับเสียบเข้ากับ มิกเซอร์ Ammoon AM-6R โดยการใช้แจ็คด้าน RCA นะครับเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์แจ็ค phone แบบนี้ครับเป็นแบบ mono นะครับ ขีดดำเดียวนะครับ ใช้2หัวครับ ซื้อมาใหม่ๆเป็นสีทองครับสงสัยไม่ใช่ทองแท้ครับเป็นทองเทียมมันก็เลยออกดำๆหน่อยไม่เป็นไรครับสัญญาณยังวิ่งได้นะครับผมก็ใช้ด้าน RCA ตรงนี้นะครับ เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์แจ็ค phone ตัวนี้เข้าไปอย่างนี้นะครับมันจะเป็น ด้านตูดหรือว่าด้านท้ายมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ เป็นแบบ mono ครับ มีขีดดำเดียวนะครับ แจ็ค phone 2ตัวนี้ที่เป็นอะแดปเตอร์แปลงนะครับผมจะเสียบใส่ภาค stereo out ครับ คือตัวนี้ครับ stereo out ของ Ammoon AM-6R ของผมนะครับ LR ครับซ้ายขวาทางไหนก็ได้ครับเสียบเข้าไป2รูนะครับ ลักษณะอย่างนี้ครับส่วนอีกปลายสายที่เป็นแจ็ค phone 3.5 มิลแบบ TRS 2ขีดดำ3ป้องทองนะครับผมจะไปเสียบใส่สายตัวแปลงอีกสายหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสาย แบบนี้นะครับ นี่ครับสั้นๆครับ สายเส้นนี้ผมซื้อจากเซียรังสิตครับราคา59 บาทครับไม่แพงครับหรือว่าก็หาซื้อตามร้านโทรศัพท์หรือว่าศูนย์ไอทีทั่วๆไปครับแต่ว่าเส้นนี้ผมซื้อที่เซียรังสิตนะครับเห็นไหมครับ จะแตกต่างกับแจ็คเมื่อกี้นะครับแจ็คเมื่อกี้จะเป็น TRS 2ขีดดำแต่ตัวนี้นะครับจะเป็น TRRS นะครับเป็น3ขีดดำ4ป้องทองครับ ซึ่งแจ็คประเภทนี้ 3.5 มิล TRRS จะใช้กับโทรศัพท์มือถือประเภทสมาร์ทโฟนทั่วไปนะครับสัญญาณค่อยจะวนลูปพบกันนะครับพูดง่ายๆคือถ้าจะเสียบใส่ ตูดโทรศัพท์นะครับต้องเป็นแจ็คแบบ TRRS 3ขีดดำ4ป้องทองแบบนี้นะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไปที่ตูดโทรศัพท์ครับ ซึ่งโทรศัพท์ของผมก็ยังใช้ดีอยู่เหมือนเดิมเป็นหัวเว่ย Y9 นะครับ นี่ครับเสียบเข้าไป ส่วนอีกปลายสายอีกหนึ่งด้านนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์เป็นแบบหูฟังนะครับนี่ครับ แล้วก็เป็นแบบไมค์นะครับ รูปไมโครโฟน ผมจะใช้ หัวไมโครโฟนนะครับเสียบเข้ากับสายที่ต่อมาจาก main out ของ Ammoon AM-6R หรือว่าแจ็ค 3.5 มิลแบบ TRS 2ขีดดำ3ป้องทองตัวนี้ครับเสียบเข้าไปเลยครับเสียบเข้าไปใน หัวแปลงที่เป็นรูปไมค์นะครับ นี่ครับแค่นี้เองครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อสายสัญญาณจาก AmmoonAm-6R เข้ากับโทรศัพท์มือถือเพื่อเราจะทำการ record ไม่ว่าจะเป็นถ่ายวิดีโอหรือว่าอัดเสียงธรรมดาอย่างนี้นะครับมาดูขั้นตอนต่อไปครับนี่ครับลักษณะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ ต่อ main out จาก AmmoonAm-6R เป็น jack phone 3.5 มิลแบบ TRS 2ขีดดำ3ป้องทอง มาเข้ากับ หัวตรงที่เป็นรูปไมค์ ซึ่ง อีกหนึ่งด้านเป็นแจ็ค 3.5 มิล แบบ TRRS 3ขีดดำ4ป้องทองหรือว่าใช้กับสมาร์ทโฟนทั่วไปแล้วก็เสียบเข้าไปตูดโทรศัพท์เลยครับ แค่นี้ครับ ลำดับต่อไปครับผมจะทำการ อัดเสียงจากมิกเซอร์ AmmoonAm-6R เข้าไปบันทึกที่โทรศัพท์มือถือนะครับผมก็จะต่อไมโครโฟนครับทีนี้ ซึ่งก็เป็นไมโครโฟนตัวเดิมของผมนะครับเป็นไมค์ Shure SV 100 ตัวนี้ครับ เป็นสายไมค์ธรรมดาครับเสียบเข้าไปอีกปลายหนึ่งก็เป็น jack phone นี่ครับผมเป็น jack phone 1ขีดดำไมโครโฟนมันเป็น mono นะครับผม เสร็จแล้วผมก็จะเสียบเข้าไปใน channel 1ครับลองดูครับเสียบเข้าไป และเราก็ทำการ ปรับ volume ปรับ gain นะครับจัดระเบียบจัดเสียงปรับ EQ low ต่ำ high สูงนี่ครับตามใจชอบนะครับผมจะลองอัดก่อนนะครับ แล้วเราก็มาที่มือถือนะครับ แล้วเราก็มาที่มือถือของเรานะครับโดย ผมจะอัดเสียงดูก่อนนะครับผมวันนี้สภาพหน้าตาไม่พร้อมนะครับไม่ได้อัดวิดีโอเหมือนกันครับนี่ครับผมก็กดไปที่เครื่องบันทึกเสียงซึ่งเป็นแอปจากโทรศัพท์มือถือครับ ถ้าจะ record ก็กดวงกลมสีแดงตรงนี้นะครับผมจะวางไว้ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ที่ Level Stereo Main หลักนะครับผมก็ปรับไว้ที่ประมาณเที่ยงนะครับแล้วก็ gain ก็ประมาณ 10 โมงนะครับเลเวลหลักของ Channel 1ก็ประมาณ 10 โมงเอาไว้หลวมๆก่อนนะครับแล้วก็ low high ก็เอาไว้ที่กลางแล้วกันนะครับ0เดซิเบลนะครับแล้วผมก็ไปที่โทรศัพท์มือถือครับกดอัดเลยครับอย่าลืมเปิดไมค์นะครับเปิดไมค์ on เสร็จเรียบร้อยก็กดอัดเลยครับ นี่ครับผมสัญญาณผมพูดจากไมโครโฟนเข้ากับมิกเซอร์วิ่งไปหาโทรศัพท์มือถือแล้วก็ record เป็น sound เห็นไหมครับเห็นขึ้นกราฟนะครับมันจะวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นนะครับ ถ้าผมหยุดพูดนะครับมันก็จะ ลงมาข้างล่างๆนะครับ ถ้าผมพูดแล้วเสียงก็ขึ้นไปขึ้นไปนะครับ แค่นี้เองครับการบันทึก record นะครับเราก็มาฟังดูว่าเสียงเป็นยังไงนะครับผมก็กดหยุดครับ ก็ใส่ชื่อไฟล์เข้าไปนะครับ แล้วก็ ตกลงครับผม เรียบร้อยครับ หรือเราจะลอง play ดูครับผม play เลยครับกดตัว play ครับ ผมถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เพิ่มเสียง
ขึ้นกราฟนะครับมันจะวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นนะครับ
เห็นไหมครับเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่นะครับ
มันก็จะ นี่ครับผมสัญญาณผมพูดจากไมโครโฟนเข้ากับมิกเซอร์วิ่งไปหาโทรศัพท์มือถือแล้วก็ record เป็น sound เห็นไหมครับเห็นขึ้นกราฟนะครับมันจะวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นนะครับ ถ้าผมหยุดพูดนะครับมันก็จะ ลงมาข้างล่างๆนะครับ
โอเคครับรู้สึกว่าเสียงจะแตกไม่น่าฟังนะครับเสียงไม่เพราะแสดงว่าการปรับของเราสูงเกินไปนะครับ ผมจะลอง อัดใหม่ครับ แล้วก็ ปรับ แต่งที่มิกเซอร์ใหม่นะครับ ผมก็จะลด main volume หลักลงมาครับอันนี้เอาแบบดิบๆนะครับไม่ได้ทำ sound เหมือน sound engineer นะครับไม่ต้องปรับ gain ไม่ต้องแต่งอะไรนะครับแต่งเอาแบบบ้านๆนะครับมันแตกไปก็ง่ายๆก็ปรับลงก่อนนะครับปกติวิธีการปรับ gain ปรับมิกเซอร์การทำ balance มันก็จะมีตามขั้นตอนของมันอยู่นะครับแต่อันนี้เอาง่ายๆก่อนนะครับเพราะว่าเราจะโฟกัสไปที่การ record นะครับกับสายสัญญาณนะครับเมื่อกี้เสียงแตกผมก็จะลด volume หลักลงหน่อยนะครับแล้วก็ลดช่อง channel หนึ่งที่ว่าเราเสียบไมค์นะครับลงอีกลด gain ลงอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็เริ่มอัดอีกหนึ่งรอบลองดูครับผมกด record เลยครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านสู่ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้นะครับท่านใดเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปหน้านะครับรบกวนเมตตาด้วยการกด Subscribe ให้ด้วยนะครับตอนนี้นิดเดียวเองครับนี่ครับเสร็จแล้วครับผมก็กดหยุดครับ เรายองเม็ดนี่ครับเราใส่เลข1 2นี่ครับ1 2 3 4 5อย่างนี้ก็ได้ครับตกลงไปนี่ครับแล้วมันก็ record ไปเสร็จเรียบร้อยลองฟังดูครับ ในขณะที่เราเสียบสาย สัญญาณ jack phone 3.5 มิล TRRS เข้ากับตู้โทรศัพท์นี่ครับ TRRS เข้ากับตู้โทรศัพท์ ถ้าเราอยากจะฟังนะครับเราก็ต้องถอดออกก่อนนะครับถ้าจะฟังสดๆนะครับมาแล้วก็ฟังใหม่นะครับ เริ่มใหม่นะครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านสู่ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้นะครับท่านใดเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปหน้านะครับรบกวนเมตตาด้วยการกด Subscribe ให้ด้วยนะครับตอนนี้นิดเดียวเองครับนี่ครับเสร็จแล้วครับผมก็กดหยุดครับ
นี่ครับผมได้แล้วครับเสียงดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับท่านก็ไปปรับแต่งเอาว่าจะปรับส่วนไหนส่วนไหนนะครับซึ่งตอนนี้ผมอัดคลิปนี้อยู่ที่ห้องเรียนนะครับก็ไม่ใช่ห้องสตูดิโอที่บ้านนะครับเสียงแทรกเสียงน้อยก็จะเยอะหน่อยนะครับนี่ครับได้มาแล้วครับ แล้วก็เสียบคืนครับเพื่อจะทำการอัดครั้งต่อไปอีกครับผม สังเกตได้ว่าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับมีหลายท่านคอมเมนต์มาว่าใส่เอฟเฟกต์ยังไงนะครับง่ายๆครับผมก็ง่ายๆครับผมก็ตามหน้ามิกเซอร์เลยครับก็จะมีเขียนบอกว่า นี่ครับ channel หนึ่งที่เราเสียบไมค์ใช่ไหมครับ กดเอฟเฟกต์ก่อนเลยครับมันจะเขียนว่า FX นะครับกด FX ลงไปครับนั่นหมายถึงว่า ท่านได้กดเอฟเฟกต์แล้วนะครับผม แล้วทีนี้ก็มาปรับแต่งตรงนี้ครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับเป็น volume knob นะครับที่เป็นหมุนนี่แบบนี้นะครับอยู่ที่ ช่อง Level FX RTN นะครับน่าจะย่อมาจากถ้าผิดพลาดยังไงขอโทษขออภัยด้วยนะครับ Level Effect Return นะครับผมช่องนี้เป็นช่องทำให้เกิดเสียงเอฟเฟกต์นะครับผมจะลองปรับไปที่ เที่ยงตรงนะครับและลองอัดใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วมาฟังกันดูนะครับ กดสีแดงอัดเลยครับ สวัสดีครับคุณน้องๆหนูๆเปิดแล้ว ไก่ย่าง KFF หน้าปากซอยทุกท่านสามารถสั่งได้จองคิวได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กดหยุดครับ ก็มาใส่ชื่อครับ2นี่ครับ2 2 2อันนี้เป็นแอปอัดเสียงธรรมดานะครับ ก็มีหลายแอปทั่วไปนะครับนี่ครับผมถอดออกมาแล้วลองฟังเสียงดูครับว่าเสียงเอฟเฟกต์จะมาไหมนะครับ
อัดเลยครับ สวัสดีครับคุณน้องๆหนูๆเปิดแล้ว ไก่ย่าง KFF หน้าปากซอยทุกท่านสามารถสั่งได้จองคิวได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เห็นไหมครับผมเอฟเฟกต์ก็มาแล้วนะครับทีนี้มาปรับแต่งเอฟเฟกต์อีก เนี่ยเสียบนี่คืนนะครับ มาปรับแต่งเอฟเฟกต์แบบต่างๆกันนะครับมาดูครับผมขอย้อนกลับไปเมื่อกี้อีกแป๊บหนึ่งนะครับหมุน volume knob ลงมาให้เป็นศูนย์ปิดเอฟเฟกต์ครับนี่ครับผมทีนี้เราจะเริ่มเปิดเอฟเฟกต์กันใหม่นะครับกดเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับกดลงนะครับเสียดายนะครับรุ่นนี้กดแล้วมันไม่มีไฟให้นะครับเราก็เลยไม่รู้ว่า ใช้ได้ไม่ได้นะครับแต่ว่า สวิตช์มันตรงนี้นะครับกดลงไปแล้วมันค้างครับกดอีกทีหนึ่งมันก็ปล่อยออกมาครับกดลงไปครับค้างไว้นะครับผมแล้วก็มาหมุนเอฟเฟกต์มาที่เที่ยงครับ FX RTN Effect ตัวนี้จะมีช่องสี่เหลี่ยมๆเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมดูใกล้ๆก่อนนะครับ ชัดเจนไหมครับโอเคตัวนี้ volume effect ครับผมปรับมาที่เที่ยงครับแล้วในปุ่มนี้ครับ นี่ครับ ก็จะมีคำเขียนว่า Reverb Delay นะครับ Reverb กดขึ้นครับมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมแท่งเหมือนตึกนะครับสูงๆเห็นไหมครับหมายถึงว่า กดให้ตัวปุ่มนี้ยกตัวสูงขึ้นนะครับแล้วทีนี้ก็มาเลือกเอาครับว่าจะใช้เอฟเฟกต์แบบไหนครับดูนะครับเอฟเฟกต์จะมีอยู่3เอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์แรกคือ hall นะครับคืออยู่ในห้อง hall ห้องคอนเสิร์ตนะครับ อันต่อมาที่2นะครับ room ครับผมก็อยู่เป็นห้องแคบลงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ PLATE plate นะครับ คนเราก็ไม่ได้เก่งสักทุกอย่างนะครับมันแปลว่าอะไรผมไม่ทราบครับผมก็เข้าไปแปลภาษาที่ Google ครับ
Plate.
Plate P L A T E อ่านว่า
Plate.
ครับผมอ่านว่า plate ครับ แปลว่าจานครับลักษณะก็คือนะครับจานผมก็ไปหาเลยครับไม่ได้ยากครับมีเยอะแยะมากมายเลยครับ digital effect นะครับ มาดูกันว่าตัวที่ เขียนว่า PLATE นี่ครับ PLATE เสียงกระทบแผ่นเรียบสะท้อน ออกมาเห็นไหมครับนิยมนำมาใช้กับเสียงร้องมากที่สุดถ้าอยากให้เสียง ปลายซิบซิบเห็นไหมครับผมง่ายๆเองครับนี่ครับอยู่ใน Sound DD Shop นะครับก็จะมีบอกว่าเสียงแบบสตูดิโอแนวเสียงจะเป็นแบบห้องสะท้อนน้อย ห้องปกติทั่วไปก็เป็น room ห้องโถงใหญ่ก็เป็น hall ส่วน chamber เราไม่มีนะครับในมิกเซอร์ตัวนี้เราไม่มีนะครับ chamber นะครับแนวเสียงที่จะเป็นเสียงก้องมากตัวของเราจะมี PLATE นะครับเสียงจะสะท้อนออกมา นิยมใช้กับเสียงร้องมากที่สุดเสียงปลายไม่ดังซิบซิบนะครับซึ่งความหมายก็ออกมาจากจานนะครับความหมายนี่ครับง่ายๆครับได้แล้วครับ ก็จะมี3ตัวสำหรับเอฟเฟกต์นะครับ Reverb คือเอฟเฟกต์นะครับมันจะมีสวิตช์ตัวเล็กๆเลื่อนขึ้นบนสุดครับเห็นไหมครับกดขึ้นสไลด์ขึ้นข้างบนสุดจะเป็น hall ครับกดมาตรงกลางก็จะเป็น room ครับ กดมาข้างล่างก็จะเป็น plate นะครับ ซีกซ้ายเป็น reverb ครับ ซีกขวาให้กดลงเป็น delay ครับผม กดลงไปแล้วครับนี่ครับไฟจากฝั่งซ้ายก็จะเลื่อนมาเป็นฝั่งขวานะครับ delay ก็จะมี3ฟังก์ชันนะครับก็เป็น short นะครับ SHORT short สั้นๆนะครับแล้วก็ long ครับยาวครับผมแล้วก็ VO จุด echo ก็จะเป็น echo นะครับนี่ครับเลื่อนขึ้นข้างบนสุดก็จะเป็น short นะครับ เป็น delay คือสัญญาณหน่วงสั้นๆนะครับ long ก็จะยาวๆนะครับ VO volume echo ก็จะยาวขึ้นนะครับในลักษณะ long หรือว่า VO echo ในกลุ่ม Sound Engineer ชอบใช้ในมิกเซอร์ตัวใหญ่ๆก็หมายถึงว่าช่วงที่นักร้องดังๆตะโกนให้แฟนคลับหรือว่าคุยกับแฟนคลับคล้ายๆว่าสวัสดีครับ นี่ครับเขาก็จะเล่น delay ที่เป็นยาวๆ สมมุติว่าพี่ก้องห้วยไร่ขึ้นเวที สวัสดีพี่น้องครับนี่ครับมันก็จะเป็นครับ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 แล้วก็ปิดไว้ครับ นั่นคือลูกเล่นและเสน่ห์ของ sound engineer ที่เขาชอบนิยมใช้กันในปัจจุบันนี้นะครับ นี่ครับผมการใช้สายสัญญาณต่อเข้ากับ Ammoon AM-6R เพื่อไปบันทึกและ record ที่โทรศัพท์มือถือ พร้อมการปรับแต่งเสียงและการเปิดเอฟเฟกต์ และใช้ฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันของ Effect Reverb หรือว่า Delay ครับผม ไปแบบรวดเร็วครับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์และขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมรับฟังซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพร้อมกับกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะครับผมมีอะไรแลกเปลี่ยนกัน แชร์กันปันสุขสาระดีๆขอให้มีความสุขกับทุกท่านครับ คลิปนี้ลาไปก่อนมีความสุขมากๆสวัสดีครับ